สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูพี่ทองกราว พี่ทองกราวกับ น้องหมีทองค่ะ อ้าว พี่ทอง4,000ขึ้นมาแล้ว น้องหมีว่าไงน้องหมี น้องหมีทอง พี่ทอง4,000แล้วก็พี่ทองกราวค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าดูมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องแมวภูมิพันธ์ค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะมา4ตัวแล้วค่ะ คุณแม่ทองเทาบอกว่าคุณแม่ดูด้วยนี่ค่ะ แม่ทองเทาขึ้นมาแล้วค่ะ ขอดูด้วยขอดูด้วย คุณแม่ทองเทาบอกว่าคุณแม่ดูด้วยนะลูกนะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องกุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะที่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะลูกแม่นี่ค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นนกไหมคะ เห็นนกอยู่ข้างหน้าต่างไหม เห็นนกไหมคะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะนี่ค่ะ อุ้ยใครไปอยู่บนหลังคา อุ้ยใครไปอยู่บนหลังตู้ ใครไปอยู่บนหลังตู้เนี่ยใครใครใคร ใครอยู่บนหลังตู้เนี่ยบอกคุณแม่ที่ใครเนี่ย ผมชื่อหมีทองครับ ผมชื่อหมีทองครับโอ้ยอยู่บนที่สูงเหรอลูก น่ารักมากเลยค่ะดูค่ะ น้องหมีทองค่ะ หมีทองทำอะไรลูกทำอะไรคะ นี่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือเจ้าหมีทอง น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ